การแข่งขันเริ่มแล้วนะครับหญิงเดี่ยวอีกหนึ่ง
ต่อไปเป็นการแข่งขันประเภทชายคู่รุ่นอายุไม่เกิน
คนนะครับตัวแทนจากโรงเรียนเพลินพัฒนานะครับ
18 ปี
ซีตัสพรณชาบุญชูนะครับ
ในนักกีฬาเทควันโดเพศชาย
กับเพ่ยๆนะครับ โรงเรียน
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันประเภทชายคู่รุ่นอายุไม่เกิน
สาธิตรามคำแหงครับ
18 ปี
สวยมากครับ
ในนักกีฬา
1เท่าครับ เมื่อสักครู่จบไปแล้วครับของส้มซ่านะครับนิดเดียวครับแพ้ไป
จากการแข่งขัน
15-21 นะครับตอนนี้มาดูครับ อีกหนึ่งตัวแทนจากโรงเรียนเพลินพัฒนาครับ สวยครับ ทันอยู่ครับจัดไปเบาๆครับซีตัสได้อยู่ครับ 11ครับเฟยนี่12แล้วนะครับ สนิทคุ้นเคยกันครับจากสโมสร ที่สังกัดอยู่ก็ซีตัสก็ตอนนี้วินนิ่ง badminton อะคาเดมี่นะครับนี
สนาม่ที่3ประเภท
นี่
จากโรงเรียนรดีวิทยา
วินนิ่ง badminton อะคาเดมี่ก็มาจาก พี่โจ้นะครับ
และโค้ชกรบุตรจากเพชรคู่
เหตุการณ์เราก็จะไม่ลงไปโค้ชกันนะครับ
18 ปีที่
ไปก็ไม่มีใครโค้ชซีตัสก็ไม่มีใครโค้ชครับเสียเองครับลูกนี้
1 จาก มีน้องชายและธนดลมณีกุลจากโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย จากคุณวาสปาภาราและโค้ชกรบุตรจากโรงเรียนวัฒน
โอ้เกือบได้ครับซีตัส นิดเดียวครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เพลินพัฒนาพบกับ
สนามที่ ประเภทชายเดี่ยว
สาธิต
ที่7ประเภท รุ่นอายุต่ำกว่า
รามคำแหงครับเรียกสั้นๆแต่ขอเรียกสั้นๆว่าสาธิตรามคำแหงแล้วกันนะครับ
ชิ พิบูลวิทยา
โรงเรียนพัฒนาปีนี้ปีที่ 2ในการมาแข่งขันนะครับ
วิ วิลาเศษ
เองครับ
เยาวชนมีนาสถาพรกูจาก
7-6นะครับเพื่อนๆเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ หลังของเกมเริ่มแล้วครับ ออกครับ ค่อยๆครับ สาธิต
สนามที่ 8
เพลินพัฒนาโอ้โหนึกว่าจะได้
จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสาน จากคุณประกรณ์เพ็ญรุ่งและที่เทพนพนนท์จากโรงเรียนสาธิตธนบุรี ผู้ตัดสิน
แต้มครับ
ที่8ประเภทชายคู่
13 เท่าครับโอ้โหมันมากครับ โรงเรียนเพลินพัฒนากับ
และสถานมหาวัฒนกุล
สาธิต
จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรจากคุณประกรณ์เพ็ญรุ่งกูลและธีรพีชบัวจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
รามคำแหงนะครับ
ผู้ตัดสินคุณอนันทวัฒน์
ค่อยๆได้แต้มครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่อยๆเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ15